สวัสดีครับ เราจะมาทำงูฟองสบู่กันนะครับ นี่น้ำยาล้างจานอุปกรณ์นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ขวดนะครับ มาแค่ครึ่งอันนะครับ แล้วก็เอานี้นะครับใส่ไปเลยนะครับ แล้วจากนั้นเราก็อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็เอาขวดเลย
แล้วทำไงต่อครับ
เอาขึ้นครับ เอิมฟองสบู่เลยนะครับ
อืมระวังระวังหดก้มก้มลงก้มลง เริ่มมาแล้วครับ เข้าปากปะเนี่ย <laughs> เริ่มยาวแล้วครับ โอเค เยี่ยมยอดเลยครับ
นี่ไงงูฟองสบู่นะครับ